สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไปสู่คู่สู่คนครับพ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel นะครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินตำกุ้งสดตำกุ้งสดกระเทียมโทน ตัวกุ้งกำลังพอดีพี่น้อง เบิ่งบ่ได้ตัวใหญ่คักมื้อนี้ เอาโลโลหนึ่งบ่าวท้าวให้น้องสาวตำให้แต่ว่าบ่ได้ถ่ายวิธีการเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับมื้อนี้เอาแบบมาจวดเลยนะครับเพราะว่าหลายคลิปบ่าวท้าวเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งแล้วนะครับมีผักกับมื้อนี้ก็มีผักกาดหินครับพี่น้องผักกาดหินใหม่ๆแต่ว่ามื้อนี้แดดเก็บมามันก็เหี่ยวครับพี่น้องแล้วก็มีผักกาดผักกาดดอกเขาเอิ้นผักหยังกวางตุ้งบ่พี่น้องมากับบรรยากาศมื้อนี้ทั้งหลังแดดแห้งครับแล้วก็มีต้นหญ้าเขาเอิ้นหญ้าอิหยังล่ะเนี่ยเนี่ยเวียเวียโอ้ยจื่อบ่ได้นี่ล่ะไฮ่นี่เป็นหญ้าเบิดเลยนะครับสิไปทุ่งนา เกี่ยวข้าวออกเบิดโอ้แปดเออเติดแห้งแดดครับพี่น้องมาบ่เว้าหลายอย่างห่างจวดจาดน้ำบ่าวท้าวเลยโอ้สดน้ำก่อนโอ้บ่วงใหญ่บ่าวท้าวสูตรพิเศษเลย <coughs> บ้าคักคักปื๊ดหน่อยบักตัวพูนนะอืมเอาใส่เครื่องบวงใส่เครื่องมือรวมนี่ป้ายังจวดคือเก่าเลยพี่น้องหันลงเล่บ่แม่นบ่แม่นเล่พี่น้องอันจริงๆแล้วบ่าวท้าวแบบเขาเอิ้นว่าหยังนะหลายท่านเพิ่นว่าเข้าใจว่าเป็นกุ้งทะเลจริงๆแล้วเป็นกุ้งเลี้ยงเป็นกุ้งน้ำจืดเด้อพี่น้องเพิ่นว่าแต่ก็บ่ฮู้ข้อมูลคักแน่เอาอย่ามัน <laughs> อืมผักกันจองมันนำอืมเข้มข้นนี่เนี่ยอืมเปลือกของเงาอืมอืมจวดใช้น้ำกันเลย อืม เอาผักแพรมานำเลยพี่น้องมื้อนี้ อืม เบิ่ง เอา นกเขาคือบ่ขันเนาะมื้อนี้ อืม ใส่กระเทียมโทนเข้าไป เอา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  ลองข้อดีขนาด ตัวซ้ำนี่ สาวสีเพิ่นคือสิมุมตัวละคำได้พี่น้อง ตัวพอดี มาเท่าใส่เสื้อสองดีกว่า <laughs> หามาจัดจับๆเด้อพี่น้องเด้อ ต้องประมาทข้อจังหน่อย อันนี้กระเทียมโทนพี่น้อง กำลังพอดี น้ำหลายๆนี่ ใส่ กระเทียม น้ำกระเทียมดองครับ บางท่านว่า น้ำคือหลายแท้วะครับ ใส่กระเทียมน้ำกระเทียมดองนะพี่น้อง นะ พอดีกำลังพอดี พอดีกินอันกับลาบปลาก้อยปลา เดี๋ยวจังมือ จัดก้อยปลา ให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> ก้อยปลาใหญ่พี่น้อง บนปลาซิวนะ ปลาใหญ่ <laughs> อืม เสียงรถเกี่ยวข้าว อืม หินสู้ตัวนี้บ่ได้ ตัวนี้จวดกว่า โอ้ยพริก <laughs> เต็มเลย อืม บ่กล้าขูดแฮงเพราะหยัง บ่ได้เอาใบตองฮองพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวมันเข็ดแข้ว อืม โอ้ หยังวะไหล่ไก่ เอา สามโลพี่น้องคำหนึ่ง อืม ผักกันจองนี่กินกับไอ้ ก้อยหอยปังก็แซ่บ เพิ่นว่าแนวมันเพิ่นว่า แนวมัน บ่นว่าเอาไว้ทำพันธุ์เด้อพี่น้อง คือแนวมันนี่คือของคู่กันนะครับ กับก้อยหอยปัง อือ นี่ หือ หือ น้ำย่อย <laughs> อืม อืมโคเลโคเลน้ำโอ้ยน้ำจังเล่งจักเห็นบ่เห็นเนาะพี่น้องมันมืด มันแดดข้างนอก แต่มันมืดข้างใน เกือกน้ำแล้ว อ้าวเหลือสองตัวหืม เอา คำนี้เลย อืม อืม ถึงใจครับ โอ้เหงื่อว่ะ ใส่กับกระเทียมแห้งแบบ จวดเลย อืมสั่นเลย เบิ่ง เอาจักบาทก่อนพี่น้อง นี่ยังไง จังซวงพี่น้อง ถ้าบ่ได้สดคือมันบ่ส่วงเนาะ มันบ่ส่วงก็คือมันบ่ถึงเถือด <laughs> คันเป็นบั้งไฟนี่ก็คือหลุดเถือด บ่ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะเอาฝากพี่ตอนน้องครับมื้อนี้ ทางนอกมันแดด ทางในมันก็สิเป็นครึมๆจังหน่อยนะครับเพราะว่า ตะเว็น นะครับมื้อนี้แดดอึ้งตึง นะครับบ่มีลมบ่มีลมแห้งแต่ก็ลมช่วยมาอยู่เฮิงๆช่วยมาเทื่อนึงคุมื้อนี้ห่วย ต้นไม้พี่น้องเอ้ย จักสิบังไว้จังใดลมก็ได้นะครับพัดพูๆๆเลย <laughs> แล้วก็ทางทุ่งนานี่ เขานี่เกี่ยวออกแล้วครับพี่น้องบ่ได้พาพี่พาน้องไปนั่งเมืองห่วงเขาแล้วประเทศนี้ เหลืออยู่ทั้งทั้งลุม สิพาไปเบิ่งอยู่ครับแต่ก็อยู่ไกลพี่น้องอยู่หัวหน้าลงไปยาก ทางลงไปกับ ล้มมอไซค์นะครับ <laughs> ล้มมอไซค์ขี่รถลงไปบางเทื่อเอาแนวกินไปนี่คว่ำก่อนนะครับเอาเดี๋ยวก็ ถ้ามีโอกาส ถ้าพ่อเพิ่นบ่ทันเกี่ยวข้าวออก สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งพุ้นละ ท่งนาข้าวฮวงข้าวเหลืองพุ้นละบัดทีนี้ เพราะว่าหม่องบ่าวท้าวเคยไป อ่า นั่งเอาบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนี่ เพิ่นเกี่ยวออกเบิด แปนเอิดเติดเลยครับ พอเกี่ยวแล้วก็แห้งเกินเตินเลย ยิ่งแดดแนวนี้แฮงคักนะ หลายหม่องหลายบ่อนตากข้าวครับพี่น้อง หลายหม่องหลายบ่อนฝนตก มื้อบ่าวท้าวเกี่ยวข้าว ว่าสิถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งครับ เผอิญว่ามื้อนั้นฝนพัดตกแฮง บ่ได้บรรยากาศเลยพี่น้อง ถ่ายบ่ได้ กล้องเปียกครับนะ ขอโทษขออภัยพี่น้องไว้หลายๆนะครับ แล้วก็คอมเมนต์นะครับ ช่วงนี้ก็ตอบช้าแหน่เด้อพี่น้องเด้อ พยายามตอบพี่ตอบน้องทุกคอมเมนต์นะครับ ที่เป็นกำลังแรงใจให้บ่าวท้าวนะครับ ทุกท่านเลยนะครับ เอ้า คลิปนี้ฝากพี่ตอบน้องคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ